สวัสดีครับทุกคนวันนี้เราจะพาทุกท่านมาทำความรู้จักกับ Toyota Fortuner รุ่นปี 2025 รถยนต์อเนกประสงค์ที่ได้รับความนิยมอย่างต่อเนื่องในประเทศไทย ไม่ว่าจะเป็นด้านดีไซน์สมรรถนะหรือเทคโนโลยีที่ทันสมัยเราจะมาดูกันว่ารุ่นนี้มีอะไรใหม่บ้าง และราคาจำหน่ายอยู่ที่เท่าไหร่บ้าง เริ่มจากดีไซน์ภายนอกของ Toyota Fortuner 2025 ที่ยังคงความแข็งแกร่งและสง่างาม ไฟหน้าแบบ bi-beam LED พร้อม Daytime Running Light ที่ช่วยเพิ่มความปลอดภัยในการขับขี่ในทุกสภาพอากาศ ไฟตัดหมอกหน้าแบบ LED ที่ช่วยเพิ่มทัศนวิสัยในสภาพอากาศที่มีหมอกหนา ล้ออัลลอยขนาด 17 นิ้วที่เสริมความสปอร์ตให้กับตัวรถ ไฟท้ายแบบ LED Light Guiding ที่เพิ่มความโดดเด่นในยามค่ำคืน ภายในห้องโดยสารของ Fortuner 2025 มาพร้อมกับความสะดวกสบายและเทคโนโลยีที่ทันสมัย เบาะนั่งวัสดุผ้าคุณภาพสูงที่นั่งสบายและทนทานหน้าจอสัมผัสขนาด 8 นิ้วรองรับ Apple CarPlay และ Android Auto ที่ช่วยให้คุณเชื่อมต่อกับสมาร์ทโฟนได้อย่างง่ายดาย ระบบปรับอากาศอัตโนมัติแยกอิสระซ้ายขวาพร้อมแผ่นกรองปรับอากาศ PM 2.5 ที่ช่วยให้ภายในรถมีอากาศที่บริสุทธิ์ ในส่วนของเครื่องยนต์ Toyota Fortuner 2025 มีให้เลือก 2 ขนาดได้แก่เครื่องยนต์ดีเซล 2.4 ลิตร และ 2.8 ลิตร เครื่องยนต์ดีเซล 2.4 ลิตร ให้กำลังสูงสุด 150 แรงม้าที่ 3,400 รอบ นาทีแรงบิดสูงสุด 400 นิวตันเมตร ที่ 1,600-2,000 รอบ นาทีเกียร์อัตโนมัติ 6 จังหวะพร้อม Sequential Shift และ Paddle Shift มีให้เลือกทั้งขับเคลื่อน 2 ล้อ และขับเคลื่อน 4 ล้อ สำหรับเครื่องยนต์ดีเซล 2.8 ลิตร ให้กำลังสูงสุด 204 แรงม้าที่ 3,400 รอบ นาทีแรงบิดสูงสุด 500 นิวตันเมตร ที่ 1,600-2,800 รอบ นาทีเกียร์อัตโนมัติ 6 จังหวะพร้อม Sequential Shift มีให้เลือกทั้งขับเคลื่อน 2 ล้อ และขับเคลื่อน 4 ล้อ พร้อมระบบ Auto Start Stop ในรุ่น 4WD ระบบความปลอดภัยของ Fortuner 2025 ก็ถูกพัฒนาให้มีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้น ไม่ว่าจะเป็นระบบป้องกันล้อหมุนฟรี Traction Control System ระบบควบคุมการทรงตัว Vehicle Stability Control ระบบป้องกันล้อล็อก Anti-Lock Brake System ระบบเสริมแรงเบรก Brake Assist ระบบกระจายแรงเบรก Electronic Brake Force Distribution ระบบควบคุมการส่ายของส่วนพ่วงท้าย Trailer Sway Control ระบบช่วยการออกตัวบนทางลาดชัน Hill Start Assist Control Disc Brake 4 ล้อ Front and Rear Disc Brake กล้องมองหลัง Back Monitor ถุงลมเสริมความปลอดภัย 7 ตำแหน่ง 7 Airbag โครงสร้างนิรภัย GOA GOA Structure พวงมาลัยแบบยุบตัวได้ Collapsible Steering Column และเข็มขัดนิรภัย ELR Seatbelt 3.7 ที่นั่ง นอกจากนี้ Fortuner 2025 ยังมาพร้อมกับเทคโนโลยี T-Connect ที่ช่วยเพิ่มความสะดวกสบายในการใช้งาน ไม่ว่าจะเป็นบริการ Find My Car ที่ช่วยเช็คตำแหน่งรถแบบเรียลไทม์ บริการ Theft Track ที่ช่วยตรวจสอบตำแหน่งรถยนต์เมื่อถูกโจรกรรม บริการ SOS ที่ช่วยประสานงานช่วยเหลือฉุกเฉินตลอด 24 ชั่วโมง บริการ Geofencing ที่ช่วยกำหนดขอบเขตความปลอดภัย และบริการอื่น ๆ ที่ใช้ประโยชน์จากเทคโนโลยีเทเลมาติก เช่น บริการแจ้งเตือนเมื่อถึงเวลาเข้าศูนย์บริการ Maintenance Reminder บริการข้อมูลรถและการขับขี่แบบรอบด้าน Vehicle Information ประกันภัยขับดีลดให้ PHYD บริการผู้ช่วยส่วนตัว Concierge Services และโปรแกรมสะสมคะแนนเดือนหนึ่งแลกเป็นส่วนลดสำหรับใช้บริการศูนย์โตโยต้าและร้านค้าในเครือเซ็นทรัลโตโยต้า ALIVEX สำหรับราคาจำหน่ายของ Toyota Fortuner 2025 มีดังนี้ รุ่น 2.4 ลิตร S เกียร์อัตโนมัติราคา 1,239,000 บาท รุ่น 2.4 ลิตร G เกียร์อัตโนมัติราคา 1,400,000 บาท รุ่น 2.4 ลิตร V เกียร์อัตโนมัติราคา 1,530,000 บาท รุ่น 2.4 ลิตร V เกียร์อัตโนมัติ 4WD ราคา 1,600,000 บาท รุ่น 2.4 Legender S ราคา 1,643,000 บาท รุ่น 2.4 Legender AT 4x4 ราคา 1,713,000 บาท รุ่น 2.8 Legender S ราคา 1,835,000 บาท รุ่น 2.8 Legender AT 4x4 ราคา 1,904,000 บาท รุ่น 2.8 GR Sport AT 4x4 สีดำ Attitude Black Mica ราคา 1,969,000 บาท รุ่น 2.8 GR Sport AT 4x4 สีแดง Emotional Red Black Top และสีขาวมุก Platinum White Pearl Black Top ราคา 1,989,000 บาท หมายเหตุ สำหรับสี Platinum White Pearl และ Emotional Red เพิ่ม 12,000 บาท และสำหรับสี Emotional Red Black Top และสี Platinum White Pearl Black Top เพิ่ม 20,000 บาท นอกจากนี้ Toyota Motor ประเทศไทย ยังได้เปิดตัวรุ่นย่อยใหม่ 2.4 ลิตร S เกียร์อัตโนมัติในราคาจำหน่าย 1,239,000 บาท ซึ่งถูกกว่ารุ่นล่างเดิมกว่า 160,000 บาท แต่ยังคงออปชั่นครบครันน่าใช้งานเป็นรุ่นย่อยใหม่ที่คุ้มค่ามากๆ สำหรับสีของ Toyota Fortuner 2025